สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ วันนี้
แกงเขียวหวานจ้ะ
นี่ เตรียมมะเขือนะคะ มะเขือนี้ แม่ปลูกเองนะครับ ในสวน ลูกใหญ่ๆ งามๆ งามๆ
แต่ไม่แก่นะอ่อน
อืม ก็เลย เอามาทำแกงเขียวหวานซะเลยค่ะ เออมะเขือยาวแม่หมดหรือยัง
ไม่มีแล้ว
ใส่มะเขือยาวที่ต้นไม่มีแล้วเหรอ
มันกินกำลังกันหมดแล้วพ่อ
หั่นแช่
พ่อ
น้ำเกลือ
มันกำลังกินกันหมดแล้วอ่ะ
นี่ แช่น้ำเกลือไว้นะคะไม่ให้มันดำเนาะ เนี่ยลูกใหญ่นะแต่อ่อนมากเลย ลูกใหญ่เพิ่งได้เก็บรอบแรก เดี๋ยวขอ ไม่ต้องปรุงนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้าแช่ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเด็ด ผัก อะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะใบมะกรูด ไม่ใช่ นี่ใบโหระพา
แล้วมันเอา
ใบโหระพา
นี่มันเปิดอะไรอ่ะ
ใบมะกรูดมาทำอะไร
แล้วมันเอาพริก หยวกกูไว้ไหนเนี่ย
กำลังรีบนะคะวุ่นวายมากโอ้ยใบมะกรูดใบใหญ่จัง ซื้อนะอันนี้ซื้อนะคะ เตรียมของ
เหมือนใบหัวลำ
มืดแล้วเดี๋ยวไม่ทันกิน จะได้กินอีกทีเที่ยงคืน
นี่ไงผู้ช่วยคนนี้
ไหน
ผู้ช่วยคนนี้อ่ะ
อ๋อ ให้กำลังใจ
คนนี้ผู้ผู้ยุ่งเหรอ
คนนี้พูด
ไม่ใช่ผู้ช่วย
ใครยุ่งกันแน่แม่ว่าอันดานั่นแหละผู้ยุ่ง
ไม่ใช่ผู้ยุ่งค่ะพ่อค่ะ
แต่มันดูไม่ได้จุด ยุงจะกัดตาย
รีบ รีบมากค่ะ
ใส่พริกสดไหม
พริกหยวก
พริก
หรือว่าเอาแค่นี้
พริก เอาแค่นี้
นี่ซื้อนะจ๊ะ
ไม่ต้องเผ็ดมากเดี๋ยวเผ็ด มันจะแสบคอ
แม่ไม่กันเลยจ้ะมะเขือค่ะ แม่หั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใช้กะทิกล่อง คนมาก ตามด้วยพริกแกง สำเร็จรูปค่ะวันนี้ง่ายๆ กะทิตั้งไฟก่อนเลยจ้ะ ตามด้วย
แม่ลูก
พริกแกงเขียวหวานค่ะ ง่ายๆนะคะเอาแบบสำเร็จมาเลยนะจ๊ะจากตลาด เขียวจริงๆ หอมกะทิ
โอ้เต็มโต๊ะ
ตามด้วยหมูลงไป มีแกงใส่หมูนะคะ เพราะว่าพ่อไม่กินสัตว์
เฮ้ยแมง
ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ
ใจเย็น
ตามด้วยการปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วแต่ชอบนะคะ
โอ้ยังไม่
แล้วแต่รสชาติไหน รสชาติใครรสชาติมันนะจ๊ะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงปรุงรสนะคะ รสชาติไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่บ้านไหนชอบแบบไหนนะคะ ชอบหวานชอบเค็ม เติมกะทิลงไป อืม เข้มข้น
เครื่องด้วย
อืม มะเขือแล้วก็พริกเมื่อกี้นะคะ
พระผิด ไม่ลายอ่ะก็เปลี่ยน
ทำแบบฉบับเร่งด่วน
ใส่
สูตรเร่งด่วนนะคะ
ใส่ลงไป
ใส่ทุกอย่างลงไป โหระพาแม่เด็ดหรือยัง
ยังแป๊บเดียวนะ
อืม รอมะเขือสุก แม่ใส่ซอสปรุงรสไปยัง ยัง
ไม่ใส่ใส่เกลือ ผิด
นี่ค่ะ เกลือใส่ลงไปนะคะแทนน้ำปลาแล้วก็อะไรนะ
แทนน้ำปลา
ซอสปรุงรสเนาะ ไม่ใส่ ใส่เกลือ รอมะเขือสุกนะคะ แล้วก็
ถ้ามันข้นเกินไปเดี๋ยวก็ใส่น้ำหน่อย
เราจะ ตบด้วย สุดท้ายเลยก็จะเป็นใบโหระพานะคะ รอค่ะ ปิดฝาหม้อ นี่ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ จบ ไม่รอแตกมงแตกมันอะไรทั้งนั้นละค่ะ กินแล้วค่ะ หิว
<laughs> แตกในท้อง
<laughs> นะคะ ไม่แตกแล้วค่ะ มันมึนค่ะ
<laughs> แตกในท้อง
รสชาติอร่อยพอแล้วค่ะจบเอาง่ายๆแล้วค่ะ
โอเค จบ ปิดแก๊ส
ไปค่ะ กินข้าวกัน จะกินกับขนมจีนก็ได้นะคะ วันนี้จะกินกับขนมจีนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกินข้าว อืม ดูนะ น่ากินมากค่ะ
อ้าว
นี่ อืม ราดขนมจีนเลย ร้อนๆ นี่ ชอบมะเขือ ชอบกินมะเขือมากค่ะ
โอ้ว่าจะใส่เลือดหมู
ไม่ต้องแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว กินแล้วค่ะ นี่
ใส่ทีหลัง
มาค่ะ
แล้วก็ใส่ทีหลังจ้ะ